ปาฏิหาริย์ใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็8ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่เด็ดขาดนะคะ มั่นคง จริงใจ ทำอะไรทำจริง เป็นคนที่สู้ไม่ถอย ใส่บู๊ ใส่ลุย ใส่บวก ร้อนได้ เย็นได้ รับฟังได้ แล้วก็เอาจริงเอาจังด้วยนะคะ เป็นคนที่อาจจะดูดุนะคะ ดูหยิ่งด้วยในบุคลิกภายนอก แต่ลึกๆในใจ เป็นคนจริงใจ เป็นคนอ่อนโยน พร้อมรับฟังนะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลบ้าน ห่างไกลครอบครัวคนรัก ต่อสู้ฝ่าฟันตามลำพังก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรเองไปไหนเองนะคะ ไม่ชอบคนหมู่มาก ไม่ชอบการรอคอย ไม่ชอบคนเยอะๆก็ได้นะคะ เรามาดูปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะคะ เป็นเรื่องอะไร ปาฏิหาริย์ใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอไพ่บอกที 9เหรียญนะคะ หน้าที่การงานการเงินมั่นคงนะคะ เปย์ตัวเองได้แบบจุกๆนะคะ ความสุขที่มีให้กับตัวเอง ความเครียด ความว้าวุ่น ความกังวลใจ หาทางออกเด็ดขาดตัดสินใจชนะนะคะ Return นะคะ เจ้าของหัวใจนะคะ หากว่ามีปัญหา มีอุปสรรค มีประเด็นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ที่ทำให้คุณเครียด ที่ทำให้คุณว้าวุ่นกังวลใจนะคะ หากเป็นปัญหาอุปสรรคคุณจะชนะ คุณจะหาทางออกได้นะคะ จะสามารถสงบสงครามนั้นได้นะคะ มีความอ่อนโยน มีการคืนดีนะคะ หากทะเลาะกับใครอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะคืนดีแล้วก็ปรับใจกันได้นะคะ เป็นพลังงานของความประนีประนอม หมดสิ้นปัญหานะคะ แก้ไขปัญหานั้นได้สำเร็จแล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ ยังไงอีกนะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับปาฏิหาริย์นั้นอีกนะคะ สามถ้วยการเฉลิมฉลอง สี่เหรียญนะคะ หวงแหนนะคะ เก็บตัวเก็บใจเจ้าของหัวใจคนที่คุณรักนะคะ สองดาบนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุย The Tower การทะเลาะนะคะ ห้าถ้วยเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวในอดีตที่ยังคงค้างคาอยู่ในหัวใจคุณนะคะ หากว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ในความรักความสัมพันธ์ มีการนิ่งเงียบ มีการตัดจบ บล็อกกัน ไม่ได้พูด ไม่ได้คุย ปิดกั้นกัน ห่างหายจากกันไป เงียบงันจากกันไป จนกลายเป็นคนโสดนะคะ โสดคิดถึงใคร โสดมีคนในใจ แต่ก็ไม่ได้ทักไปนะคะ ใช้ชีวิตตามลำพังต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟันเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ คุณกับเขาจะได้พบได้เจอกัน ได้หมุนเวียนกลับมาพบมาเจอกันอีกครั้ง อาจจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจของเขาก็ตาม แต่ว่าคุณทั้งคู่จะได้พบได้เจอกันนะคะ แล้วก็การพบการเจอกันในครั้งนี้ มีการเคลียร์ใจ มีการพูดคุย มีการปรับความเข้าใจ เขาจะเข้ามาง้อคุณ มาพูดคุย มาเจรจา มาเปิดใจนะคะ ปรับความเข้าใจกันนั่นเองนะคะ เรื่องราวในอดีตที่ยังคงฝังใจคุณอยู่ จะได้รับการปลดล็อก คุณจะได้ปลดปล่อยตัวเอง จากเรื่องราวนั้น จากความคาราคาซังนั้น ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือการปลดล็อกหัวใจของคุณเองจากเรื่องราวในอดีตนั่นเองนะคะ